วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพรหมวิหารสี่นะครับ ก็ พรหมวิหารสี่เนอะก็เป็นธรรมชั้นสูงสุดธรรมชั้นสูงแบบพรหมอยู่แบบพรหมกินแบบพรหมใช้ชีวิตแบบพรหมนอนแบบพรหม นะครับ พรหมวิหารสี่เนี่ยประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนาะ เราก็รู้รู้บพอรู้กันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้ก็มาฟังนะครับ ก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ เมตตาเนี่ยสามารถ แผ่ไปถึงกันได้หมดกรุณาก็เช่นเดียวกันมุทิตาก็เช่นเดียวกันอุเบกขาก็เช่นเดียวกัน สามารถแผ่ไป ได้หมดในที่ต่างๆทุกสถานที่ทั่วราชอาณาจักรทั่วพื้นพิภพโลกทั่วพื้น พิภพจักรวาลก็ได้นะครับ พลังงานเนี่ยมีความเร็วมากกว่าแสงอาทิตย์ประมาณสิบเท่าเป็นพลังงานจิตเหมือนจิตเราอ่ะจะเร็วกว่าแสงสิบเท่า เราก็เอาจำนวนแสงตั้งแล้วเราก็เอา สิบหาร ไม่ใช่สิบคูณเข้าไปอีกทีหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เติมศูนย์อีกหนึ่งร้อยสี่สิบตัว อืม ถ้าเกิดเติมศูนย์อีกหนึ่งร้อยสี่สิบตัว พอพอความเร็วของจิตมันขนาดนี้ความเร็วของแสงเท่ากับ เท่ากับความเร็วของแสงอาทิตย์อะ คูณสิบนั่นเองนะครับก็ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็จริงนะครับแต่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับความรู้สึกที่ได้รับนะครับจากการปฏิบัติธรรมทั้งชีวิตของข้าพเจ้าและ และการส่งน้อมแผ่ให้คนในครอบครัวนะครับ ก็เมตตาเนี่ยนะก็สามารถแผ่ให้กันได้จะเป็นพลังงานที่เย็นๆเบาๆสบายๆสงบสงบ เย็นเบาว่างๆสบายๆพลังของเมตตาจะมีเนื้อด้วยมีเนื้อที่เย็นๆนะครับนี่คือพลังของเมตตานะ เมตตาเนี่ยก็คือการให้การระลึกรู้ถึงคุณคน การระลึกรู้ถึงการให้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของพระภิกษุสามเณรแม่ชีขอทานก็ได้ใครก็ได้ทั้งนั้นนับครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้หมดเลย ก็จะเป็นการเพิ่มเมตตาให้ตัวเราเองนะครับ ในเมื่อเรามีเมตตามากขึ้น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 ทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวัน เราชอบให้ให้จนกลายเป็นคนที่มีพลังงานเย็นในตัวอ่านั่นเขาเรียกเมตตานะครับเพราะเราชอบให้เราให้แล้วเราก็เลยมีพลังงานเย็นๆเป็นสิ่งที่เราได้รับเป็นสิ่งตอบแทนจากการให้นั้น พลังเนี้ยทำให้เรารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมีเรี่ยวมีแรงสามารถ สกัดกั้นกิเลสได้ต่างๆได้นอนตื่นอยู่กินหลับใช้ชีวิตก็เป็นสุขนะครับอืม ต่อไปพลังงานของกรุณากรุณาก็คือความหวังอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะครับหวังอยากให้ผู้อื่นได้ดีหวังอยากให้ผู้อื่นมียศหวังอยากให้ผู้อื่นมีลาภหวังอยากให้ผู้อื่นมีสรรเสริญ ซึ่งตรงข้ามกับนินทา ความจนความ ขัดแคลนนับตรงข้ามกันเลย กรุณาเนี่ยถ้าอยู่ที่ใครแล้วนะ และเรานึกถึงกรุณากรุณาเนี่ยเมื่อเราให้เราอยากให้เพราะเราสงสารเขาเราอยากให้เขาตอบแทน เราอยากให้เขาได้เจอชีวิตที่ดีกว่านี้นั่นเรียกว่าการุณานะครับ เนี่ย เราอยากให้เขาเจอชีวิตที่ดีกว่านี้พอเขาเจอชีวิตที่ดีกว่านี้ปุ๊บอะ รู้ไหมว่าพลังงานของกรุณาจะแผ่มาที่ทั้งตัวของเรานะครับ พลังงานเนี้ยจะรู้สึกแบบ เนื้อแน่นกว่าเมตตาจะมีพลังงานที่ซึมซาบมากกว่าเมตตาแล้วก็ จะอยู่ส่วนลึกมากกว่าเมตตาเมตตาจะอยู่ผิวๆเผินๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นเวลาเราเห็นใครบางคนเนี่ยเรารู้สึกถูกเมตตากับเขาจังเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาดูเมตตาจังอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นอีนะคือคนมีเมตตา ก็แสดงว่าคนนั้นนั่นแหละคือคนที่มีเมตตานะครับอ่า แต่ว่าการุณาเนี่ยกรุณาเนี่ยจะเข้าไปซึมซาบอยู่ภายในลึกๆอีกทีนึงนะครับ เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าถ้าเราทำทางเมตตากรุณาเราได้ทั้งสองชั้นเป็นกำไรของเราล้วนๆนะครับ เราอาจจะไม่รู้สึกอะไรหรอกตอนแรกอะเพราะมันเป็นวิบากกรรมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแล้วก็วิบากกรรมที่ควรจะได้รับผลนั้นก็ไม่เท่ากัน แต่เบิร์ดมีเทคนิคครับวิธีอธิษฐานก็คือให้อธิษฐานว่า ให้อธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้ส่งถึงข้าพเจ้าคือตอนนี้บัดนี้ด้วยเถิดอ่าเป็นต้นนะครับขณะที่กำลังให้เลยนะ เราก็ระลึกในใจก็ได้ว่า ขอให้บุญนี้ที่เรากำลังทำการุณาเมตตาอยู่นี้ขอให้ ส่งถึงเราได้เถิดอ่า ในตอนนี้ทันทีอ่าเป็นต้นนะครับเราก็รู้สึกแค่ตรงใจนะขณะทำเราก็รู้สึกแบบนั้นนะครับสำหรับเมตตาก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน อ่ะนะอ่ะต่อนะกรุณานะก็จะซึมเข้าไปอยู่ภายในลึกๆนะและจะกระชุ่มกระชวยมีเรี่ยวมีแรงเหมือนแกนกลางเรามีพลังงานนะครับ เหมือนแกนกลางเรามันมีจักระเปิดหมุนเวียนไหลเวียนได้สะดวกอะไรแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าการุณานะครับอ่าโอเค ต่อไปมุทิตาเนาะมุทิตาเนี่ยนะ ก็สามารถอธิษฐานได้เช่นเดียวกับเมตตากับกรุณาว่าขอให้บุญนี้ส่งถึงข้าพเจ้าตอนนี้ทันทีสาธุอะไรเงี้ย เราก็นี่คือกับมุทิตาซึ่งเดี๋ยวแปลความหมายของคำว่ามุทิตาให้ฟังก่อนมุทิตาเนี่ยแปลแปลว่าความพลอยชื่นชมยินดีนะครับพลอยชื่นชมยินดีในผู้อื่นนะครับ เมื่อเขามีความสุขอยู่แล้วก็อยากให้เขามีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้าเขามีความทุกข์อยู่แล้วก็ปรารถนาอยากให้เขามีความสุขมากกว่านี้ให้เขาพ้นทุกข์นะครับ ใครที่เกิดความรู้สึกแบบนี้ในใจขึ้นมาเมื่อไหร่นะให้เรารีบอธิษฐานเลยขอให้บุญนี้ส่งผลถึงข้าพเจ้าตอนนี้ทันทีด้วยเถิด สาธุสาธุติดตามลูกไปทุกภพทุกชาติเพราะว่าสิ่งแบบนี้มันมันตามกันไปได้นะครับแต่ว่ามัน จะมาขอกันง่ายๆมันก็ยากอยู่นะครับแต่มันจะตามไปทั้งชาติหน้าชาติจนกว่าจะนิพพานนั่นแหละอ่าเพราะพวกนี้เป็นพลังงานของธรรมะนะครับเป็นพลังงานของความดี ก็เหมือนทำความดีก็ไม่เหมือนทำบาปกรรมก็งี้แหละครับเวลาเราทำความดีนะมันจะแบบว่า มันจะมีพลังงานที่หนาแน่นกว่าอืม แล้วเราจะรู้สึกแบบว่าเออมันกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงมีเรี่ยวมีแรงมากกว่าอืม ทำความดีเราจะรู้สึกแบบว่า รู้สึกดีแบบเนี้ยนะที่บอกไปอะ ชุ่มชื่น ทุกอย่างในชีวิตค่อยๆคลี่คลายคลี่คลายคลี่คลายถ้าเราขยันทำต่อเนื่อง ทุกอย่างในชีวิตก็จะไปถึงประสบความสำเร็จนะครับอืม กมุทิตาก็จะเป็นพลังงานที่เป็นคล้ายๆประเก็ดพายระยิบระยับระยิบระยับระยิบระยับ ระยิบระยับอยู่ข้างในร่างกายเรานะครับบางทีก็จะแผ่มาข้างนอกอีกนะเป็นพลังงานของมุทิตานะ อย่างเวลาพระเจ้าตรัสรู้เนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ย ท่านจะ ท่านจะมีรัศมีที่สวยงามมากทั้งแสงที่พวยพุ่งมาจากศีรษะนะครับ แล้วก็จะมีแสงเนี่ยก็จะระยิบระยับอันนั้นแหละครับคือมุทิตานั่นเองนะครับอ่าแสงจะระยิบระยับหรือความกรุณาก็จะเป็นแกนกลางให้ที่ตั้งให้เมตตาอยู่นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะส่งความระยิบระยับไปทั่วร่างกาย ท่านถึงหล่อมากดูดีที่สุดในโลกอืมซึ่งขณะที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านยังไม่ได้ว่าหล่อที่สุดในโลกนะ แต่พอท่านเป็นพระเจ้าแล้วอ่ะท่านถึงเป็นคนที่หล่อที่สุดในโลกอ่าเข้าใจยังอ่านั่นแหละ พลังงานของมุทิตาเนี่ยจะระยิบระยับซึ่งวันนี้จะมาขอบอกแค่สามอันพอนะเพราะว่าอุเบกขาไปต่อไม่ไหวแล้วเก้านาทีแล้ว <laughs> นะ <coughs> ขออนุญาต ก็ ก็เราก็พูดมาสามอย่างแล้วเนอะ เวลามีมุทิตาเนี่ยเวลาเราพอยินดีชื่นชมใครอยากให้เขาได้ดียิ่งขึ้นไปคือสรรเสริญนั่นเองนะให้เราระลึกไว้ในใจว่า ขณะนี้ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าอยากให้เขาได้ดีนี้ส่งผลมาถึงตัวข้าพเจ้าตอนนี้ทันทีด้วยเถิดอ่ะเป็นอย่างนี้เป็นต้นนับ เป็นต้นนับอ่ะโอเคก็พูดหมดแล้วเนาะ แล้วก็เก้านาทีห้าสิบสามวิละแล้วก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย